แล้วครับ เป็นไงพี่น้อง โอ้ เห็ดเผาะหลายแฮงครับ แต่ว่ามีคนมาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโจนัดสิมาเคลียร์นะครับเด้อ ขออนุญาตเก็บเร็วๆ เลย ตายแล้วบัดนี้ บ่ทันเขาคักพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปเทิงเป็นหมู่เป็นหมู่เลยครับ พี่ครับ พี่ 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 เดี๋ยวขออนุญาตเก็บรัวๆ เลยนะครับ เนาะ เห็นแน่บ่เห็นแน่ ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ไปครับ พ้อแล้วอีกแล้ว โอ้ย ตายครับบัดนี้ มีแต่เห็ดเผาะครับ เป็นหมู่เลย แต่สิบ่ทันเพิ่นเด้ มีคนมาพี่น้อง ตายแล้วบัดนี้ พี่น้องมาลุ้นซอยกันครับ ว่าจะเก็บทันบ่ พุ้นนะ เก็บอย่างเดียวครับ เดี๋ยวสิมาเคลียร์ทีหลัง เดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่น ไปครับ พี่ พี่น้องพี่ โอ้ย ตายแล้วบัดนี้ มีแต่เห็ดเผาะครับ พี่นะ ตายแล้ว ตายแล้ว มาเด้อพี่น้อง มาซอยบ่าวโจนัดนี่ ยังบ่ทันเพิ่นครับ ทางเครื่องมีคนย่างมาเลยครับ โพด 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 พี่อีก พี่น้อง พี่อีก พี่ครับ ดอกบักใหญ่เลยดอกนี่ อุ้ย สิได้เคลียร์กันยาวเลยครับ ไปเทิงผู้ดีเด้อครับ เดี๋ยวบ่าวโจนัดพาไปเบิ่งครับ พี่ พี่น้อง อุ้ย เผาะน้ำซอ อุ้ย งามขนาดเลย คักคักคัก ช็อตเด็ดเลยครับตัวนี้ หมู่เดียวนี่ อุ้ย พี่นะ เด็ดครับ เอิ้นหาสาวสกลหมู่บ้านเลย บ่ได้ยินกันเลยครับ ไปครับ นี่ครับ เห็นบ่เนาะ โอ้ย แต่เห็ด พี่ครับ พี่อีก อุ้ย พี่น้อง พี่ ขาวตีบเลย พี่ครับ ไปครับ